เมื่อธรรมะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราความสัมพันธ์กับเพื่อนจะมีความเข้าใจและเอื้อเฟื้อต่อกันมากขึ้น เพราะธรรมะสอนให้เรารู้จักให้อภัย ไม่ยึดติด และเห็นใจผู้อื่น สิ่งนี้ทำให้มิตรภาพมีความมั่นคง ยั่งยืน และไม่เกิดความขัดแย้งง่าย ในขณะเดียวกันการเรียนรู้ก็จะมีคุณภาพมากขึ้น เพราะธรรมะช่วยให้เรารู้จักตั้งใจ มีวินัย และอดทน การเรียนไม่ใช่แค่การจดจำข้อมูล แต่ยังเป็นการฝึกจิตใจให้มีความสงบและตั้งมั่น เมื่อเรามีเพื่อนดีที่เข้าใจธรรมะร่วมกัน พวกเขาจะเป็นแรงสนับสนุนให้เราพัฒนาทั้งความรู้และความดีไปพร้อมกัน นี่คือพลังของการบ่มกันระหว่างธรรมะ มิตรภาพ และการเรียน เมื่อเรานำธรรมะมาใช้ในการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจอย่างลึกซึ้ง นักเรียนที่มีหลักธรรมประจำใจมักจะไม่มองการเรียนเป็นภาระ แต่เป็นโอกาสในการฝึกฝนตนเอง ธรรมะเช่นความเพียร ความอดกลั้น การไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เป็นแรงผลักดันให้ไม่ยอมแพ้เมื่อเจอเนื้อหาที่ยาก หรือผลการเรียนที่ยังไม่เป็นไปตามหวัง อีกทั้งยังช่วยให้เราเข้าใจความแตกต่างของแต่ละบุคคล ในชั้นเรียนไม่ใช่ทุกคนจะเรียนรู้ได้เท่ากัน บางคนเข้าใจเร็ว บางคนต้องใช้เวลามากขึ้น หากเรายึดหลักธรรมเช่นความเมตตา การไม่ดูหมิ่นผู้อื่น เราจะเปิดใจกว้างยอมรับความหลากหลาย และพร้อมจะช่วยเหลือเพื่อนที่ต้องการ นี่คือหลักฐานของการเรียนรู้ร่วมกันอย่างแท้จริง มิตรภาพที่มีธรรมะหล่อเลี้ยงจะไม่ใช่แค่การคบหากันด้วยความสนุก แต่เป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อนบางคนอาจกลายเป็นครูชีวิต เตือนเราเมื่อเราหลงทาง หรืออยู่เคียงข้างเมื่อเราท้อแท้ การมีเพื่อนแบบนี้หาได้ยาก แต่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อทั้งสองฝ่ายต่างยึดธรรมะเป็นแนวทางร่วมกัน ในอีกมุมหนึ่ง ธรรมะยังช่วยให้เรารู้จักการปล่อยวางความกดดันในการแข่งขัน บางครั้งการเรียนกลายเป็นสนามประลองว่าใครจะได้คะแนนสูงกว่า หากไม่มีธรรมะคอยชี้นำ เราอาจตกอยู่ในวังวนของความอิจฉา ความเครียด และความรู้สึกด้อยค่า แต่หากเราเรียนด้วยเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์ เช่นเพื่อพัฒนาตน เพื่อใช้ประโยชน์ต่อสังคม เราจะเรียนอย่างมีความสุขและไม่ทุกข์กับผลลัพธ์มากนัก ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่า เมื่อธรรมะแทรกซึมอยู่ในมิตรภาพและการเรียน ชีวิตจะดำเนินไปด้วยความราบรื่น มีความหมาย และมีความสุขทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ธรรมะยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาทักษะชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมการศึกษา ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ผู้เรียนมีสติและสมาธิในการจดจำข้อมูลหรือทำข้อสอบเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมความสามารถในการฟัง การคิดอย่างมีเหตุผล และการตัดสินใจด้วยใจที่มั่นคง ในห้องเรียนหรือระหว่างการทำงานกลุ่ม ความคิดเห็นที่แตกต่างอาจเป็นเรื่องปกติ ถ้าผู้เรียนไม่มีธรรมะอยู่ในใจ ความขัดแย้งเล็กน้อยอาจบานปลายกลายเป็นการโต้เถียงหรือการไม่ยอมรับกัน แต่หากมีธรรมะเช่นสมาธิ ความเห็นที่ถูกต้อง และอุเบกขา วางใจเป็นกลาง จะสามารถฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยใจเปิดกว้าง พร้อมทั้งยอมรับว่าเราเองอาจมีข้อบกพร่องที่ต้องเรียนรู้และปรับปรุงเช่นกัน ในบางช่วงของชีวิตนักเรียน เราอาจต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงเช่นการย้ายโรงเรียน การเลือกเส้นทางสายอาชีพ หรือแม้แต่การเผชิญหน้ากับความล้มเหลว ธรรมะที่เกี่ยวกับอนิจจัง ความไม่เที่ยง จะช่วยให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่มีอะไรยั่งยืนถาวร เราจึงไม่ควรยึดติดกับความสำเร็จ หรือความล้มเหลวมากเกินไป การมีมุมมองแบบนี้ทำให้เราเข้มแข็ง พร้อมลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งที่ล้มลง ในระดับลึก ธรรมะยังสอนให้เราเรียนรู้อย่างมีจริยธรรม ในโลกปัจจุบันการแข่งขันสูงทำให้บางคนอาจใช้วิธีลัด เช่นการลอกงาน การโกงข้อสอบ หรือการแย่งชิงโอกาสจากผู้อื่น ธรรมะเช่นศีล และความละอายต่อบาปจะเป็นเครื่องยับยั้งไม่ให้เรากระทำสิ่งเหล่านั้นแม้จะไม่มีใครเห็นก็ตาม ความซื่อสัตย์ทางวิชาการจึงไม่ใช่แค่เรื่องระเบียบ แต่เป็นการฝึกตนให้ยืนหยัดอยู่บนความถูกต้อง อีกแง่มุมหนึ่งที่มักถูกมองข้ามคือ ธรรมะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ ในระยะยาว การเรียนที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของคุณค่าภายในมักจะหมดไฟได้ง่าย แต่หากเราเรียนด้วยจิตใจที่มีเมตตา มีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อพัฒนาสังคม เราจะไม่รู้สึกเบื่อหน่ายกับการเรียนรู้เลย ธรรมะจึงเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางให้เราก้าวไปข้างหน้าโดยไม่หลงทิศ นอกจากธรรมะจะมีบทบาทในการพัฒนาจิตใจและส่งเสริมความสัมพันธ์ในหมู่เพื่อนร่วมเรียนแล้ว ยังสามารถนำมาใช้ในการบริหารจัดการเวลาและความรับผิดชอบของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักธรรมเช่นสติ การระลึกได้ และสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อม เป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยให้เรารู้ว่ากำลังทำอะไร ควรทำเมื่อใด และอะไรควรทำก่อนหลัง นักเรียนที่มีสติจะสามารถจัดตารางชีวิตได้อย่างสมดุลระหว่างการเรียน การพักผ่อน และการทำกิจกรรมอื่นๆ โดยไม่เกิดความเครียดหรือเร่งรีบจนนำไปสู่ความเหนื่อยล้าทางกายและใจ ธรรมะยังมีบทบาทในการสร้างจิตสำนึกด้านหน้าที่ในชีวิตนักเรียนหน้าที่ไม่ใช่เพียงการอ่านหนังสือหรือสอบให้ผ่าน แต่รวมถึงการเคารพครูอาจารย์ การดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน และการมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในกิจกรรมส่วนรวม ธรรมะเช่นหิริ ความละอายต่อบาป และโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อผลของความชั่ว จะทำให้ผู้เรียนไม่ละเลยหน้าที่ของตนแม้ ไม่มีใครคอยตรวจสอบ หรือบังคับก็ตาม การมีความรับผิดชอบแบบนี้จะติดตัวไปตลอดชีวิต และส่งผลดีต่อทั้งการเรียนและการทำงานในอนาคต ในด้านความสัมพันธ์กับครูอาจารย์ ธรรมะสามารถช่วยหล่อหลอมท่าทีของผู้เรียนให้มีความเคารพ และเข้าใจบทบาทองค์ครูมากยิ่งขึ้น เมื่อผู้เรียนมีธรรมะเช่นกตัญญูเวที จะเห็นคุณค่าของผู้ที่ให้ความรู้ไม่มองครูเป็นเพียงผู้สั่งงาน หรือผู้ควบคุมวินัยแต่เป็นผู้ที่เสียสละแรงกายแรงใจเพื่อจุดประกายสติปัญญาให้เติบโต ความรู้สึกนี้จะทำให้ผู้เรียนมีความใส่ใจในการเรียนมากขึ้น กล้าซักถามอย่างสุภาพ และยินดีรับคำตักเตือนเพื่อปรับปรุงตนเอง ในกิจกรรมที่อยู่นอกห้องเรียนเช่นการเข้าค่าย การทำโครงงาน หรือการประกวดทักษะต่างๆ ธรรมะยังสามารถทำหน้าที่เป็นแนวทางในการวางตัวอย่างเหมาะสม ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และรับมือกับความกดดันได้อย่างมีสติตัวอย่างเช่นการแพ้หรือชนะในการแข่งขันไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดถือมากจนเกิดความท้อใจหรือหลงตัวเอง ธรรมะสอนให้เราเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความผิดพลาด และเติบโตจากสิ่งนั้น โดยไม่หยุดนิ่งธรรมะ จึงไม่ได้เป็นเพียงหลักคำสอนทางศาสนาเท่านั้น แต่เป็นแนวทางที่ นำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของผู้เรียนทุกคน มันช่วยพัฒนาทั้งปัญญา จริยธรรม ความสัมพันธ์กับผู้อื่น และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ผู้ที่รู้จักนำธรรมะมาปรับใช้ย่อมมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในทางที่ยั่งยืนและสงบเย็น เมื่อผู้เรียนเติบโตขึ้นและก้าวเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่าน จากโรงเรียนสู่มหาวิทยาลัยหรือโลกของการทำงานธรรมะยังคงเป็นหลักยึดสำคัญที่สามารถนำมาใช้เพื่อรักษาความมั่นคงทางใจท่ามกลางความไม่แน่นอนของชีวิตต่อและความคาดหวังจากสังคม ในช่วงเวลานี้หลายคนอาจรู้สึกกดดันต้องปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ ผู้คนใหม่ และรูปแบบการเรียนหรือการทำงานที่แตกต่างไปจากเดิม หากไม่มีหลักธรรมคอยกำกับจิตใจ อาจทำให้เกิดความเครียดความโดดเดี่ยวหรือแม้กระทั่งหมดกำลังใจ ธรรมะในแง่นี้สามารถช่วยให้ผู้เรียนมีภาวะผู้นำในตนเอง ได้หลักธรรมเช่นสัจจะ ความซื่อสัตย์ต่อตนเอง วิริยะ ความเพียร และขันติ ความอดทน จะช่วยให้เรายืนหยัดในเป้าหมายของตัวเองแม้สภาพแวดล้อมจะเต็มไปด้วยสิ่งดึงดูด หรือแรงกดดันจากการแข่งขัน ผู้ที่มีสัจจะจะรู้ว่าตนต้องการอะไร และจะไม่เปลี่ยนทิศทางเพียงเพราะคำวิจารณ์ หรือความกลัวว่าจะล้มเหลว วิริยะและขันติจะช่วยให้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เมื่อพบอุปสรรคระหว่างทางเช่นสอบไม่ติด โครงการล้มเหลว หรือถูกปฏิเสธจากที่ทำงาน ธรรมะยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ ในโลกการทำงานหรือการศึกษาขั้นสูง ความคาดหวังจากตนเองและผู้อื่นมักสูงขึ้น หากเรายึดมั่นในธรรมะเช่นอนัตตา ความไม่มีตัวตนที่ยั่งยืน จะเข้าใจว่าทุกตำแหน่ง ทุกบทบาท เป็นเพียงสิ่งสมมุติ ไม่มีอะไรที่ต้องยึดไว้ด้วยความทุกข์ ความสำเร็จจึงไม่ใช่เครื่องยืนยันคุณค่าชีวิต และความล้มเหลวก็ไม่ใช่จุดจบของการเติบโต ผู้ที่มองโลกด้วยธรรมะจะมีหัวใจที่ยืดหยุ่น พร้อมยอมรับและปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หวั่นไหว เมื่อเข้าสู่สังคมที่กว้างขึ้นเช่นมหาวิทยาลัย หรือสถานที่ทำงาน เราจะพบความหลากหลายทั้งด้านความคิด วัฒนธรรม และค่านิยม ธรรมะช่วยสร้างภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่น โดยไม่ตัดสินกันด้วยกรอบของตนเอง หลักธรรมอย่างกรุณาและมุทิตาทำให้เรายินดีเมื่อผู้อื่นสำเร็จ และพร้อมจะยื่นมือช่วยเมื่อมีผู้ลำบาก สิ่งนี้เป็นหลักฐานของการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และการทำงานร่วมกันอย่างมีคุณภาพ ในแง่ของการสร้างแรงบันดาลใจธรรมะ ยังทำให้ผู้เรียนมองเป้าหมายชีวิต ในเชิงคุณค่ามากกว่าผลลัพธ์ แทนที่จะมุ่งแต่จะสอบติดอันดับต้นๆ หรือได้เงินเดือนสูงที่สุด ผู้ที่มีธรรมะจะตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อสังคม ทำงานอย่างสุจริต และใช้ความรู้เพื่อสร้างสิ่งดีงาม วิธีคิดเช่นนี้จะนำไปสู่ความพึงพอใจที่ลึกซึ้งกว่า เพราะไม่ขึ้นอยู่กับการเปรียบเทียบกับผู้อื่น แต่ขึ้นอยู่กับความซื่อตรงต่อตนเองธรรมะสามารถหล่อหลอมให้ผู้เรียนไม่เพียงเป็นผู้มีความรู้ แต่เป็นผู้มีปัญญาซึ่งหมายถึงผู้ที่รู้จัก ใช้ความรู้เพื่อการพัฒนาทั้งตนเองและสังคม โดยไม่หลงไปกับวัตถุหรือชื่อเสียง ปัญญาเช่นนี้ไม่ สามารถสร้างได้จากตำราเล่มใดเล่มหนึ่ง แต่เกิดจากการฝึกฝนจิตใจอย่างต่อเนื่อง ผ่านการใช้ธรรมะในทุกช่วงของชีวิต ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลเข้ามามีบทบาทอย่างลึกซึ้งในชีวิตของผู้เรียนธรรมะยังคงมีความสำคัญไม่ลดน้อยลงหากแต่กลับมีบทบาทเพิ่มขึ้นในการกำกับพฤติกรรมการรับรู้และการใช้ชีวิตท่ามกลางโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารและอิทธิพลทางความคิดนับไม่ถ้วน ผู้เรียนจำนวนมากใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เช่นการค้นคว้าข้อมูล การติดตามคลิปสอน หรือการเข้าร่วมกลุ่มแลกเปลี่ยนความรู้แต่ในขณะเดียวกัน สื่อเหล่านี้ก็อาจกลายเป็นแหล่งของความฟุ้งซ่าน ความเปรียบเทียบ และแรงกดดันที่มองไม่เห็นธรรมะ โดยเฉพาะโยนิโสมนสิการหรือการพิจารณาอย่างแยบคาย ช่วยให้ผู้เรียนแยกแยะว่าเนื้อหาใดควรบริโภค เนื้อหาใดควรละเว้น และข้อมูลใดควรตรวจสอบก่อนเชื่อหรือแชร์ ในโลกที่ทุกอย่างเร็ว ธรรมะจึงกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราช้าลงอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่ช้าเพราะขาดประสิทธิภาพ แต่ช้าเพราะมีสติ พิจารณา และไม่ตกเป็นเหยื่อของความเร่งรีบที่ไม่มีเป้าหมาย หลักธรรมอย่าง สติปัฏฐาน หรือการรู้ทันอารมณ์ความคิดและการกระทำของตนเองในแต่ละขณะ ช่วยให้เราตั้งหลักอยู่ได้แม้เมื่อใจหวั่นไหวจากคอมเมนต์ ยอดไลค์ หรือการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นในโลกเสมือน อีกด้านหนึ่ง ธรรมะยังช่วยวางกรอบจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยียุคดิจิทัล เปิดโอกาสให้เราสื่อสารกับผู้คนมากมายในเวลาเดียวกัน แต่ก็เปิดช่องให้เกิดการล่วงละเมิด การคุกคาม หรือการบูลลี่ได้ง่าย โดยไม่รู้ตัวหลักศีลห้าโดยเฉพาะการละเว้นจากการพูดเท็จ คำหยาบ ส่อเสียดและเพ้อเจ้อ สามารถนำมาปรับใช้ในการแสดงออกทางโซเชียลมีเดียได้อย่างเหมาะสม เช่นการกลั่นกรองถ้อยคำก่อนโพสต์ การไม่ตัดสินผู้อื่น ด้วยความลำเอียง หรือแม้แต่การใช้เวลาออนไลน์ ให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนและการพัฒนาตน ธรรมะยังสอนให้เรารู้จักพอเพียง แม้ในโลกที่ไม่เคยหยุดเสนอสิ่งใหม่ สื่อดิจิทัลเต็มไปด้วยโฆษณา คำชักชวน และการสร้างภาพของความสำเร็จที่ดูสมบูรณ์แบบ ซึ่งหากเราไม่มีหลักธรรมคอยคัดกรองใจ อาจทำให้เกิดความอยากโดยไม่จำเป็น จนหลงใหลในวัตถุและภาพลวงตา หลักสันโดษหรือความยินดีในสิ่งที่มี จะทำให้ผู้เรียนไม่หลงไปกับกระแส ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเรียบง่ายแต่มั่นคง ในแง่ของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ธรรมะยังสอนว่าตัวตนที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ภาพลักษณ์ หรือสิ่งที่ผู้อื่นมองเห็น แต่อยู่ที่คุณค่าภายในเช่นความจริงใจ ความรู้จริง และความตั้งใจดี การเข้าใจเรื่องอนัตตา ช่วยให้ไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ ไม่พยายามสร้างตัวตนหลอกๆเพียงเพื่อเรียกร้องการยอมรับผู้เรียนที่มีธรรมะจะสามารถสร้างตัวตนออนไลน์ที่เป็นประโยชน์ ไม่สร้างความเกลียดชัง และมีเป้าหมายเพื่อการเรียนรู้และแบ่งปัน ในโลกดิจิทัลที่ไม่มีวันหลับ ธรรมะคือเครื่องมือที่ช่วยให้เรารู้จัก พักใจ และรู้เท่าทันตนเอง แม้สื่อและข้อมูลจะไม่หยุดอัปเดต แต่เราในฐานะผู้เรียนต้องรู้จักลำดับความสำคัญ ไม่ปล่อยให้โลกภายนอกควบคุมจิตใจจนหมดพลัง การฝึกสติ การทำสมาธิ หรือแม้แต่การเว้นวรรคจากหน้าจอเพียงวันละไม่กี่นาที ก็สามารถเปลี่ยนพลังของวันนั้นให้กลับมาสมดุลอีกครั้ง นอกจากการอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีธรรมะยังช่วยขับเคลื่อนพลังภายใน ของผู้เรียนให้ก้าวไปข้างหน้าแม้เผชิญกับอุปสรรคหลายครั้งในชีวิตการเรียนเราอาจรู้สึกท้อแท้ เหนื่อยล้า หรือหมดไฟ ธรรมะจึงทำหน้าที่เป็นเสมือนเข็มทิศทางใจ ที่ช่วยชี้ว่าความสำเร็จไม่ได้วัดกันแค่ผลสอบหรือเกรดเฉลี่ยแต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจ ความซื่อตรง และการเติบโตภายในอย่างมีคุณภาพ ในยามที่ผู้เรียนต้องเผชิญกับความผิดหวังธรรมะอย่างอริยสัจสี่ ช่วยให้เข้าใจว่าทุกความทุกข์มีเหตุ และมีทางออกความล้มเหลว จึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คือโอกาสในการมองกลับมาเรียนรู้จากตนเอง ธรรมะจะทำให้เรากล้ายอมรับความจริงโดยไม่โทษใคร พร้อมทั้งปรับปรุงแนวคิดและแนวทางในการเดินหน้าต่อ ในด้านของแรงบันดาลใจ ธรรมะไม่เพียงแต่ทำให้ผู้เรียนมีเป้าหมายที่มั่นคงเท่านั้น แต่ยังช่วยหล่อหลอมให้เป้าหมายนั้นมีคุณค่าต่อผู้อื่น การเรียนรู้จึงไม่ใช่เพียงเพื่อความสำเร็จส่วนตัว แต่เพื่อเป็นแสงสว่างให้แก่คนรอบข้างเช่น การเป็นครูที่ดี นักพัฒนาที่รับผิดชอบต่อสังคม หรือแม้แต่การเป็นคนธรรมดาที่มีจิตใจงดงาม และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่น ธรรมะเป็นพลังเงียบที่มีอิทธิพลลึกซึ้งต่อชีวิตของผู้เรียนทั้งในด้านมิตรภาพ การเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยี และการเติบโตเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่า ธรรมะช่วยให้เราเรียนรู้อย่างมีจริยธรรม ทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ด้วยความเข้าใจ รับมือกับความเปลี่ยนแปลงด้วยสติ และใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่อย่างมั่นคง ผู้เรียนที่มีธรรมะประจำใจจะไม่เพียงแต่เก่งเท่านั้น แต่จะดีอย่างแท้จริง และพร้อมเผชิญกับทุกบทเรียนของชีวิตด้วยใจสงบและกล้าหาญ